สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมากินข้าวน้ำเจ๊แก้วเด้อ กินข้าวต้มก่อนพี่น้องเจ๊แก้วจะกินข้าวต้มก่อนแล้วก็กินข้าวอันนั้น จะกินข้าวอะไรก่อนดีว่า อืม แล้วกินข้าวต้มกับผักเกลือ ปลาเกลือ กินข้าวต้มกับปลาเกลือก่อนไหม อืม ข้าวต้มกับปลาเกลือพี่น้อง กินอันนี้ก่อน ข้าว มาเด้อพี่น้องเด้อ หน้าก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ดอกมันมืดมืด ไม่เห็นก็สร้างมันเท่าเนาะ เห็นบ่ เอา ตั้ง ถ่ายมันจะได้เห็นเห็น หนึ่งปลา หนึ่งปลา หนึ่งปลาแล้วก็ปลาปลาแดดเดียว อันนี้อันนี้ปลาเวฟแดดเดียวอืม เวฟไมโครเวฟ อืม อันนี้ก็ผักสลัด อันนี้ก็เป็นข้าว มาได้พี่น้องเด้อ อยากจะกินมื้ออยู่ดอกพี่น้อง อันนี้ ปน เออน้ำพริกผง น้ำพริกผงมะนาวพี่น้อง น้ำพริกผงมะนาว พริกผงมะนาวยายแก้วแหละ กินก็หนึ่งปลาก่อน เนื้อแน่นๆ อืม หนังมัน มาเจ้าพี่น้องเนื้อขาวๆกินกับไอ้นั่น เขือ อันนี้เป็นไอ้ ถั่วฝักยาวต้มนะพี่น้อง ห้องข่อยบ่มีไฟมันก็เลยแบบ เป็นสีแหล่ๆอันนี้ปูอัดกับสาหร่าย ปูอัดกับสาหร่าย ห้องมันมันมีไฟพี่น้องมันก็เป็นแหล่ๆเสีย บ่ประสบความสำเร็จจักเทียเลยยายแก้วเฮ็ดมา โดนแล้ว สิเอาไฟลง ติดให้มันแจ้งซ้ายแจ้งขวาเลย ให้มันเห็นฮอดปุ่นน่ะ รู้อันขนในจมูกปุ่นน่ะ อืม อืม ผักสลัด ปลานิลเวฟ เวฟไมโครเวฟพี่น้องเห็นป่ะ ปลานิลเวฟเวฟไมโครเวฟ อันนี้ก็หนึ่งปลา มีผักมีมะเขือพวงมีอันถั่วฝักยาว ก็ว่ากันไป มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาไข่วางผิดไข่ต้องเอาวางแบบ ให้มันเห็นหัวปลานี่เนาะ อืม แล้วก็อันนี้ บักทั่วข่อย บักแข้งมันเป็นอย่างดอก อืม บักแข้งมันสูงอยู่ อืม เห็นบ่ ปลา ขยับหลายก็ไม่ได้กินดีเลย อืม อืม อ่อนมาก อืมมะเขือพวงไข่อ่อนอ่อน หาเนี่ยไว้ก็ไว้ตรงนี้เอา อืม ถั่วฝักยาวดูพี่น้อง อืม ชอบ อืม แข้ง หนึ่งปลา โตใหญ่ดูดิ ว้า มาแล้ว ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง บ่แม่นตัวเล็กๆเด้ ว่ะ บ่ เอาปลาแข้งไปลองมันไว้ก่อนอืม เจ้าได้ได้เห็นน้ำ แล้วก็กลับมากินปลาแดดเดียวคือเก่า อืม ว่า อืม ไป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  อย่ามาร้องแถวนี้ มันห้อง กินข้าวแล้วมันมาห้อง อืม อืม มือไข่ โดนหนังวะ แสบ เคี่ยวบ่ไหว โดนกั่ง อืม บางทีมันก็โดนกั้งเนาะอืมเขาเล่เออ เล่หยังเล่หาถุง อืมเอาถุงใส่กั้ง หลานน้อยมันก็กินทั้งหาก หลานน้อยแม่เขาผัด มื้อนี้อารมณ์ดีอย่างลูกผัดข้าว ใส่ไข่ไว้ให้ลูก อืม มะเขือพวง อืม อืม อาหาร อาหารหนัก อืม อ่ะสลัด อืม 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 เลิศ อืม ท่านผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเก้วตาพากิน Channel หน่อยเด้อพี่น้อง คือจะให้คลิปต่อๆไปจ้ะ ซอยกันดันในเด้อพี่น้องคอย ดันให้คอยครบเป็น ชั่วโมงชั่วโมงเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืม ขอร้องกราบบาทา ช่วยกัน ไอ้ ปันแห่แน่ ให้มันครบชั่วโมงให้แน่พี่น้อง คอยจะได้เมียน คอยเฮ็ดมาโดนแล้วแม่หกปีแล้วแม่ หกปีเจ็ดปีแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้สี่พันชั่วโมงเลย อืมไปกันโทษจ้าบ๊ายบาย อันนี้ก็จะ กินเองปิดเอง นักเล